สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะวันนี้ยังคงพาตะลุยดงว่านอีกเหมือนเดิมนะคะ พอดีเพิ่งได้ว่านตัวใหม่มาก็เลย <laughs> อยากเอามาเล่าให้ได้ฟังกันนะคะ จริงๆว่านตัวนี้เป็นกลุ่มที่เราจะไม่ถนัดเลย แต่ว่าเราก็จะเล่นคือโดยส่วนตัวเนี่ยจะเล่นอยู่แค่2ตัวก็คือ กวักทองใบกับต้นกวักทองใบสิบแสนนะคะ เพราะว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับไม้ในวงนี้เลยก็ เลยจะขอเล่นไม้เก่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเก็บเขาเลี้ยงกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก หนังสือคู่มือดูว่าน ของสมาคมว่านแห่งประเทศไทยโดยนายโอภาสขอบเขต รวบรวมตีพิมพ์ไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2525 นะคะ จะประกอบไปด้วยภาพของต้นว่าน 376 ชนิด ซึ่งว่านทั้งหมดที่อยู่ในตัวอย่างที่มีตัวอย่างอยู่ในมีรูปภาพอยู่ในหนังสือเล่มเนี้ย มาจากว่านของอาจารย์หล่อขันแก้ว อยู่ที่ห้วยจระเข้นครปฐมนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องว่านแล้วก็ มีความรู้เรื่องว่านยาแล้วและก็สมุนไพรเนี่ยดีมากคือใครที่อยู่ในวงการว่านก็จะทราบนามของท่านดีนะคะและหนังสือเล่มนี้ก็คือรวบรวมว่านมาจากรังว่านหรือว่าสวนสมุนไพรของอาจารย์หล่อขันแก้วแห่งนครปฐมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในหนังสือเล่มนี้บรรยายว่านตัวนี้ ซึ่งชื่อของมันก็คือ ว่านเราจะเรียกสั้นๆว่าว่านสิบแสนเนาะแต่มันเป็นตระกูลกวักทองใบก็เรียกว่า กวักสิบแสนก็ได้หรือทองใบต้นสิบแสนก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ ชื่อในตำราว่านระบุเอาไว้ว่าว่านตัวนี้ชื่อว่านอุมาวดีค่ะ หัวเขากลุ่มเนี้ยกลุ่มทองใบหัวเขาก็จะเหมือนกับหอมหัวใหญ่อย่างที่เราได้ทราบกันนะคะ คือมีลักษณะกลมเส้นผ่าศูนย์กลางของหัว 4-5 เซน ก้านใบของเขาจะเป็นสีเขียว เช่นเดียวกับแผ่นใบนะคะมีแผ่นใบที่ยาว 20-25 เซนอยากจะบอกว่าตั้งแต่สะสมว่านสิบแสนมายังไม่เคยเห็น ต้นไหนที่สมบูรณ์ขนาดนี้คนอื่นอาจจะเคยมีนะคะแต่ว่าเราอะ เพิ่งเคยได้เห็นต้นว่านสิบแสนที่เขามีความสมบูรณ์ เต็มฟอร์ม กอใหญ่ขนาดนี้นะคะ ความยาว 20-25 เซนแต่อันนี้เราว่ายาวเป็นฟุตนะ ความกว้าง1 เซนถึง1 เซนครึ่งอันนี้ยาวไปไกลกว่านั้นเยอะ ด้านนอกกลมนูนด้านในเป็นร่อง ออกจาก ตัวคือตัวของใบเป็นสองด้านนะคะ ก็จะมีร่องก็คือธรรมดาเส้นกลางใบอย่างที่เราทราบกันนะคะ โคนใบสอบ คือเขาบอกว่าโคนใบสอบและอาจจะงุ้มคือลักษณะของสิบแสนนะคะที่เขามีเอกลักษณ์ที่จะจำได้ง่ายคือพอใบเขา เรียวลงมาเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่แบบ จะหักไปเลยอะคือเหมือนกับว่าจะงุ้มแคบลงอย่างทันทีอะค่ะอันนี้เขาบอกว่าเนี่ยมีลักษณะสอบและงุ้ม นะคะ ซึ่งก็ จะเป็นเอกลักษณ์ของคนที่ดูว่านสิบแสนนะคะก็คือดูจากลักษณะใบเห็นไหมคะ คือถ้าใครเคยจำเคยรู้จักทอง กวักทองใบหรือตัวอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันน่ะ เขาก็จะคือเรียวก็เรียวลงมาเฉยๆแต่อันนี้คือเขาจะหักเลย เคยอยู่ๆก็สอบแคบลงไป อย่างกระทันหันนะคะแต่ถ้าเป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์ขนาดเนี้ยเราจะเห็นความสอบแคบของเขาเนี่ยจนแทบจะเป็นเหลี่ยมเลยนะคะคือหักลงไป แต่อันนี้พอต้นสมบูรณ์มันเลยดูเหมือนกลมกลืนแต่ก็เห็นความสอบแคบของเขานะคะที่โคนใบ แล้วก็บอกตรงว่าว่านต้นนี้ส่วนใหญ่แล้วเล่นสืบต่อกันมาค่ะเพราะนั้นเราเองถ้าโดยปกติเราจะไม่ได้ดูลักษณะของเขา มากนักแต่ว่าพอสืบต่อมาจากคนเฒ่าคนแก่ ซึ่งเขาเลี้ยงกันมานานมากส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุถึงจะรู้จักตัวนี้เนาะเขาก็จะบอกว่านสิบแสนว่านสิบแสนโอเคเราก็จำมาแล้วเราก็สังเกตว่า คนใบเขาจะแบบ สอบลง โดยที่ไม่ค่อยเรียวๆอะค่ะมันจะสอบหักปุ๊บลงไปเลยเห็นความแคบของเขาลงไปเลยนะคะ เส้นกลางใบด้านบนเป็นร่อง ด้านล่างนูนเป็นสัน ก็คงจะลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะนูนเป็นสัน แผ่นใบสีเขียวเป็นมันคือเขาจะมันวาวสวยมากค่ะ เห็นความเขียวมันวาวของเขาไหมคือแบบ ต้องบอกว่ากอนี้อลังการงานสร้างจริงๆมีจุดสีเขียวระหว่างเส้นใบตอนแรกเราก็กังวลเหมือนกันว่าจะมีจุดให้เห็นไหมเนาะ นี่นะคะ นี่คือจุดสีเขียวระหว่างเส้นใบ คือมันชัดมาก แล้วออก จริงๆจะใช้คำว่าอะไรออกแบนขนานกับเส้นกลางใบ อ๋อออกแบบขนานกับเส้นกลางใบ ก็คือมีเส้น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 นะคะขนานกันไปกับเส้นกลางใบ การแตกยอดอ่อนแตกทีละยอด นี่นะคะแตกยอดอ่อนทีละยอด ทีละยอดหรือทีละใบเนาะ และลักษณะของเขาอะค่ะ ก็คือ โคนใบเขาจะออกมาเป็นคู่ขนานด้านข้างกันแบบนี้นะคะ ลักษณะการออกใบออกมาเนี่ย จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นของอีกต้นหนึ่งที่อยู่ใน กอต้นลูกเนาะ ทีนี้เรามาดูสรรพคุณ ความเชื่อนะคะ เป็นว่านที่มีอานุภาพสูงในทางด้านสิริมงคลโชคลาภ และความเจริญในอาชีพต่างๆนะคะ ชื่อเรียกในหนังสือเล่มนี้นะคะชื่อหลักเขาจะเรียกว่าว่านอุมาวดี ชื่อที่เรียกชื่ออื่นคือต้นกวักสิบแสนคือเราว่าความคลาสสิกของต้นนี้อยู่ที่ชื่อเรียกอะค่ะคือคนโบราณเนี่ยเขาไม่มีคำว่า คือไม่มีหลักล้านอะ พอร้อยพันหมื่นแสนเนี่ย พอจะเป็นล้านเนี่ยมันก็เลยเป็น10 แสนเพราะฉะนั้น ว่านต้นนี้ถ้าในสมัยปัจจุบันก็คือว่าน1 ล้านนั่นแหละค่ะ เพราะว่า10 แสนก็หมายถึง1 ล้านเนาะเราว่ามันเป็นชื่อที่น่ารักดีอะแล้วมันก็ฟังดู เยอะฟังดูยิ่งใหญ่ดีเนาะ10 แสน10 แสนโอ้เมื่อก่อน ค่ะก็เลยเอามาอวด <laughs> คลิปนี้ต้องใช้คำว่าอวดเลยเพราะว่าเราไม่เคยเห็นว่านสิบแสนที่อลังการงานสร้างขนาดนี้แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะมีกอที่สวยกว่านี้เราอยากให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะคะแนบรูปเอามาให้ได้ชมกันหน่อยว่า10 แสนของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะเหมือนหรือต่างจากของเราอย่างไงบ้างอันนี้คือเราได้มาจาก คนแก่ที่เขาเลี้ยงสืบทอดกันมานานนะคะในชื่อของว่านสิบแสนแล้วก็ขอออกตัวก่อนว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ตระกูลกวักทองแม่ทองใบเลยนะคะเพราะว่าตระกูลเนี้ยแยกย่อยออกมาได้เป็นร้อยๆชนิดซึ่ง ถ้าใครอยากดูรายละเอียดของเรื่องพวกเนี้ยก็ให้เข้าไปในเฟซของกลุ่ม กวักแม่ทองใบอ่ะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในว่านกลุ่มเนี้ยโดยเฉพาะที่เขาเล่นหากันอยู่ก็คือโอ้โหมากมายก่ายกองเลยค่ะแต่ว่าเราตัดสินใจว่าเราจะเล่นแค่ 2-3 ตัวแหละ ก็คือ กวักแม่ทองใบต้นดั้งเดิมเนาะว่านสิบแสนและอีกตัวหนึ่งที่เราเคยเก็บไว้ก็คือว่าน รู้สึกจะเป็นว่านอ่อนใจ แต่ว่าไม่รู้เป็นต้นไหนไปแล้วนะคะ ก็จะเล่นอยู่ไม่กี่ตัวเพราะว่าเราไม่ค่อยมี ความรู้ความเข้าใจหรือถ้าอาจจะเล่นอีกตัวก็อาจจะเล่น สิทธิโชคนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะถ้าใครชอบไม้ ที่มีความเขียวจัดมีความอลังการแล้วก็ดูสง่าผ่าเผยแถม ชื่อที่สุดยอดมงคลแล้วล่ะเนาะสิบแสนสิบแสนเราเรียกกันมาตั้งแต่โบราณ ก็ ต้นนี้น่าสนใจค่ะวรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอเรื่องว่านกวักสิบแสน หรืออุมาวดีแต่เพียงเท่านี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดสารพัดกดนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆที่เราจะพยายามอัปเดตนำเสนอเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะคะสลับกันระหว่างสมุนไพรไม้มงคล แต่ในคลิปต่อไปนี้คิดว่าคงจะเริ่มลุยสมุนไพรที่ใช้สู้ภัยโรคระบาดที่เป็นอยู่ตอนนี้แล้วล่ะ นะคะก็อาจจะสลับบ้างตามภูมิรู้อันน้อยนิดที่เราพอมีนะคะถ้าสนใจว่าเรามีแนวคิดเกี่ยวกับ สมุนไพรที่จะใช้เกี่ยวกับโรคระบาดที่แสน จะลุกลามเอาไม่อยู่ตอนนี้ยังไงก็ฝากติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะ